สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza นะครับวันนี้ทุกท่านอยู่กันที่หน้าเกม Z1 Battle Royale นะครับมาขวาจะเฮ้ยเกมอะไรวะ จริงๆเกมนี้ถือว่าเป็นเกมแทบจะต้นกำเนิดของเกม Battle Royale ในยุคนี้ที่เรารู้จักกันดีๆเลยไม่ว่าจะเป็น pubg นะครับช่วงแรกคือ pubg เลยนะครับ pubg Apex Legends นี่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เป็นเหมือนก้าวแรกของ Battle Royale ในโลกเลยก็ว่าได้สำหรับเกมนี้นะ ซึ่งเกมนี้จริงๆ ตอนแรกชื่อว่า H1Z1 นะครับผมโอเค วันนี้ก็นึกถึงวันเก่าๆครับหลักอยากลองหยิบมาเล่นดูนะครับโอเค ซึ่งก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด sub กดใจครับแปลใจ gongza ด้วยนะครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่าน เติมไวได้ทันใจ มีโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ทุกๆ เดือน มีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเกม PC หรือว่าเกมในมือถือ ก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบาย มีหลายช่องทางในการชำระเงิน ไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยาก และในตอนนี้นะครับ ทาง Codashop นะครับ มีกิจกรรมพิเศษครับ เพียงเติมเงิน Valorant Apex Mobile และ One Punch Man ครับ ด้วย Coda Cash 300 บาทขึ้นไป รับ Voucher Coda Cash 35 บาท บวกกับ Cashback ครับ ตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่นเราเติม Valorant เนี่ย 300 บาทนะครับ รับ Voucher 35 บาท และ Cashback 10% ก็คือ 30 บาท รวมไปทั้งหมด 65 บาทนะครับผม โดยจำกัด 600 คนแรกเท่านั้นนะครับผม โดยกิจกรรมนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้เลยนะครับ อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากฮะอันนี้ หากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ ว้าว ทีนเนี่ยเฮ้ย เสียงเพลงมันยังอลังการอยู่เลยนะอ๋อยี่โอ้โห นึกถึงวันเก่าๆเว้ยภาษาไทยด้วยเหรอ ว้าวโหไม่ได้เล่นเกมนี้นานนานนานมากเลยล่ะนะ ผมเชื่อว่าหลายคนที่เล่นเกมแนว Battle Royale นะ ก็น่าจะผ่านหูผ่านตาบ้าง โอ้โห แล้ว โอ้โห มีแค่2เซิร์ฟด้วย โอเค โอเค โอ้โห เกมมันเป็นแบบนี้เหรอเนี่ย ผมก็ไม่ได้เล่นโอ้โหตีหนึ่ง5คน อาวุธ โอ้ปื้อจริงๆ ภาพมันก็สวยนะโอ้แตกต่างจากสมัยก่อนเยอะเลยนะ อุปกรณ์ เสื้อผ้าหน้าผมนะครับ ที่ผมแต่งตัวอะไรผมวะ กดเล่นเลย โซโล่ด้วยไป ว้าว โอ้ นี่แหละนึกถึงสมัยก่อน โอ้โห คนในห้องมี4คนเหรอ โอ้ สุดยอดฮะ <laughs> ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่นานนานแล้วเนาะ เกมก็อยู่เรามานานแล้วนะครับ ก็คนมันก็ไปเล่นเกมอื่นหมดแล้วนะ ซึ่งเกมนี้มันก็ยังคงคอนเซปต์เดิมอะยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะที่ผมดูนะ ภาพก็ยังเหมือนเดิมคล้ายๆเดิมนะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมเคยเล่นในสมัยก่อน คือแบบ เล่นแบบอย่างไก่อะเพราะมันเป็นเกมที่แนวมุมมองบุคคลที่3เป็นหลัก แล้วมันจะเน้นแบบอะไรลูกซองกระโดดยิงอ่ะโอ้โหขึ้นใจผมเลยจริงๆ <laughs> วันนี้แบบมาย้อนวันวานครับ มาเล่นเกมที่แบบจุดเริ่มต้นของ Battle Royale เนาะโอ้โห แล้ววงอย่างเล็ก เพราะว่า <laughs> มีอยู่4คนนะ โอ้ลงไปตายคนแรกเลยฮะโอ้โหวงเล็กมาก หาของก่อนหาของก่อนโอ้โหคิดถึงเลย แม่ ลงไปเจอของไหมเนี่ย มันมีการคราฟของด้วยนะเกมนี้นะครับลงมาอึ๊บ โอเค ฮึบเข้ามา ขึ้นรถใช่ใช่ใช่เกมนี้เป็นเกมที่กด E เหรอ เกมนี้เป็นเกมที่ถ้าขึ้นรถได้แล้วก็รองเท้าเกมนี้ก็มีไอ้นี่ด้วยนะฮะ มีเขาเรียกว่าอะไรนะนี่มันเล็งได้แค่นี้ฮะไม่ได้แบบหมวก FPS นะฮะ ใส่หมวกโอเคหมวกกันน็อกหมวกกันน็อกโอ้ยนึกถึงเลยอะสมัยก่อนแล้วก็ผมเล่นเกมนี้บอกเลยว่าผมกระตุกนะเครื่องผมกระตุกนะ <laughs> แล้วเป็นเกมที่แบบเน้นยิงเทียนัดนี่ลูกสองลูกสองสองนี่ไงลูกสองลูกสองเนี่ยกระโดดยิงกระโดดยิง ว้าว อันนี้ปืนเดียวกันปะลูกซองกระบอกเดียวกันปะน่าจะใช่ เกมนี้ปืนไม่มีของแต่งปะหรือว่ามี ไม่มั่นใจนะ กระเป๋ากระเป๋า เนี่ยยาโอเคเจอยาแล้วเจอยาละ เนี่ยรองเท้าจะมีความเร็วเห็นไหม เป็นจุดขายเหมือนกันนะเรียกว่าจุดขายได้ไหมลองไอความเร็วรองเท้าเนี่ย โอเค เอาทุกอย่างฮะเก็บทุกปืน เผื่อได้ใช้อุ้ยนึกถึงห้องพวกนี้เลยรองเท้า Converse อะรู้สึกว่าจะเร็วสุดนะเท่าที่ผมจำได้เนี่ยความเร็ว8เห็นไหม <laughs> เปลี่ยนรองเท้าแล้ววิ่งไวขึ้นนะเกมนี้จุดขายจุดขาย อ๋อมาถือปืนนี้ก็ได้นี่หว่าอ๋อโอเคปืนได้3กระบอกเกมนี้โอ้โหไม่ได้เล่นนาน โอเค วงมาแล้ววงมาแล้ววงมาแล้ว มีคนยิงกันแล้วป่ะน่ะ เกมนี้ปกติมันต้องเก็บหมวกปะ มันต้องเนี่ยฉีกได้เนี่ยฉีกฉีกฉีก ฉีกแล้วทำให้มันแผลเหรออ๋อต้องใช้2อันอ๋อโอเคโอเค เนี่ยต้องฉีก เอาฉีก อ๋อมีประดิษฐ์อันนี้ประดิษฐ์เกาะ โอ้ <laughs> จำไม่ได้เลยครับเล่นยังไง เรา2คนแล้วอะผมยังหาคนไม่เจอเลย จะได้ยิงไหมครับให้ทายเอาปืนกลดีกว่ามา เนี่ยกระโดดยิงกระโดดยิง ผมยังไม่มีเสียงปืนเลยนะเขายิงกันตรงไหนวะตายวงเหรอ โอ้ย คนยิงผม อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เข้าในก่อนโอ้ยเข้าในก่อนเข้าในก่อนเข้าในก่อน ฮิวฮะฮิวก่อน มาปะ ถุงซองก่อน ลงมาแล้ววะลงมาแล้ววะ ขึ้นไปข้างบนนี้นี่ว่า เสียงใกล้อยู่เสียงใกล้อยู่ มาแล้ววะมาแล้ววะ เอาวะเอาวะ รอก่อนรอก่อนเราจะไม่ผีผามไปนะฮะ มาผีผามไปฮะรอฮะรอรอรอ เลือดยังไม่เต็มไง โอเคเปิดมา ฝั่งนู้นเหรอ ปาเบิดมาเหรอเห็นละผมเห็นมาละ โอเคโอเคโอเค แต่วงที่เราปะหรืออยู่ที่มันวะ อยู่ตรงเนี้ยอยู่ข้างหน้าเนี้ยโอเค มันต้องโดดลงมามันต้องโดดลงมา เห็นมาแล้วฮะอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเลยเพื่อน โผล่มาเอา ใช่อุ้ยอย่า วงที่เราปะ ผมพาอยู่ให้ ข้างหลังเราเนี่ยใช่ใช่ มันน่ะไม่อยู่มันต้องโดดมาหาเรา เอาเว้ย <laughs> โดดมาเพื่อน เอ้ยเอ้า ได้ว่ะ <laughs> แชมป์มาแชมป์ฆ่าตัวเดียว สุดยอดครับ เฮ้ยเกมมันยิงได้นะมันไม่ได้แหลกขนาดนั้นนะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยลุยต่อลุยต่อชอบชอบแม้ว่าคนจะน้อยเหลือเกิน เจอคนแล้วนี่ไงปกตินี่เขาจะเปิดไมค์ใส่กันใช่ไหมเกมเนี้ย <laughs> คือสมัยก่อนนะแบบหูคนมาเยอะๆแล้วจะเปิดไมค์คุยกันจะไอ้เจ้าไอ้โอ้โหนึกถึงวันเก่าๆเลยเกมนี้ ที่ผมก็อยากเล่นแบบตี้ใหญ่ๆนะแต่มันหาห้องไม่เจอฮะผมลองกดหาห้องมาแล้วนะ ลองเลยแบบกดโซโลอย่างเดียวโซโลอ่ะโอเคมา เตรียมตัวลุยใน5คราวนี้ยิง2คนปะหรือว่าจะโดนไปโดนยิงตายคนแรกอะไรเงี้ยลองดู โหเห็นภาพแล้วถึงสมัยก่อนนะครับสมัยที่เกมมันแบบฮอตฮิตอ่ะ คนน่าจะเล่นเยอะมากนะแต่ก็ตามกาลเวลาครับ <laughs> ทุกเกม ถ้าแบบไม่มีการอัปเดตจริงหรือว่าอะไรจริงนะมันก็ค่อยๆคนค่อยๆเล่นหายไปตามกาลเวลาเหมือน RV อ่ะ Ring of Elysium ที่ผมเคยเล่นนะฮะ feel เดียวกันแหละ โอ เคครับ มีคนโดดลงไหนเอ้ยใกล้ๆนี่หว่าใกล้ๆนี่หว่า หาของก่อนหาของก่อน แต่เกมนี้ยิงกันแป๊บเดียวนะอ๋อผมไม่มีเกราะด้วยเมื่อกี้ โดดลงมา อ่าฮะมุมดีซะด้วยโดดไปก่อน อ๋อกดทีเป็นมุมมองนี้ได้ด้วยเหรอผมเพิ่งรู้นะเนี่ย เล่นมานานมากไม่เคยรู้เลย จริงอ๋อ อ้าว ศัตรูตายแล้วครับ <laughs> โอ้ รูปลักษณ์ AK นี่เหมือนอะไรนะเหมือนนั่นเลยอะไรนะ ชื่อเกมมันนะ Battlefield 2022อ่ะโคตรเหมือนเลย <laughs> ยิงกันตายไปแล้วอ่ะ โอ้โหผมยัง <laughs> ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ ยิงกันตายไวจัง ขับรถนี่เองฮะได้ยินเสียงละ มันมาขึ้นว่าสังหารโอ๊ยตกใจ โอ้โห sniper โยนเลย เนียนเนียนกริ้งเนียนกริ้ง เฮ้ย ไอ้ยาคน คนมาเพื่อนมาดิครับ อ่ะ เอ้า <laughs> ฉันให้อีกแล้วเหรอ โอเค กลับมาในห้อง3คนเหมือนเดิมนะครับ คนเดิมได้ปะเนี่ย จริงๆเกมมันก็สนุกนะผมว่าคือพอสมัยก่อนอ่ะเอ้ย4คนว่ะคือสมัยก่อนที่ผมเล่นเกมเนี้ยคือผมพูดได้แล้วว่าผมเล่นไม่เป็นนะครับคือผมเป็นแบบเหมือนแบบ เด็กเด็กเกียนอะเข้าเกมมาคือแบบเฮ้ยหาของยิงคนสนุกสนุก แล้วตอนนั้นคือแบบเราก็แบบเป็นคนที่แบบไม่ได้ยิงแม่นหรือแบบอะไรแล้วเราก็ยิงอย่างเงี้ยยิงเพราะแบบเฮ้ยมันไม่โดนมันไม่โดนสมัยก่อนเขาเป็นอย่างนี้แหละฮะ ตอนนี้ถามว่าเป็นอย่างนั้นไหมก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนเดิม <laughs> นะครับก็พอมาเล่นดูผมว่ามันก็สนุกดีนะ เสียดายนะที่แบบคนมันไม่ได้เล่นเยอะเหมือนแบบสมัยก่อนแล้วเนาะแล้วก็เซิร์ฟเวอร์บ้านเราไม่มีแล้วด้วยเป็นเซิร์ฟเวอร์อเมริกานะครับเซ็งเลย โดดมาแล้วครับผม แล้ววงมันก็อยู่แค่ที่เดิมแล้วนะเพราะว่ามันเล่นตรงกลางฮะก็คือแบบก็ตีกันอยู่ที่เดิมเนี่ยเราก็ลงที่เดิมของเราหาของนะครับ <laughs> ไม่ต้องไปไหนแล้ววันนี้แต่ตอนนี้4คนเยอะขึ้นเยอะขึ้น เยอะขึ้นก็ยิงตัวเดิมอะตัวเดียวเหมือนเดิมตอนจบเฮ้ย แชมป์เหมือนเดิมนะฮะ นี่ถ้ามีศัตรูนี่คือผมตายแล้วนะแต่ส่วนใหญ่เกมนี้ถ้าเกิดใครที่ทันเล่นนะอุ้ยมีคนลงข้างหน้าผมเลย ถ้าเกิดใครเล่นน่ะเรียกได้ว่า จะเจอแบบไอ้นี่บ่อยนะแบบคือโดดมาแล้วตายเลยบ่อยนะ โอเคลูกซองอีกแล้ว เหลือ4คนอยู่นะตอนนี้แม็กนัมผมก็เก็บมาแล้วอะเผื่อใช้ระยะไกลฮะ ด้านซ้ายแล้วเนี่ยแหละ นั่นไง เห็นไหมฮะ มาเพื่อน ไม่เห็นว่า โอ้โหเล็งยากจัด โอเคเรียบร้อย เนี่ยแหละฮะเกมนี้มาเล่นกันอย่างเงี้ยโดดยิงโดดยิงเนี่ยแหละฮะ เฮ้ย กระสุนมา เนี่ยมันยิงกันตายไวมากนะเกมนี้ยอมรับเลยฮะฮิวก่อนอันนี้ไม่ได้ใช้ละไม่ใช้ก็โยนทิ้งไป ไม่มีเกาะด้วยดิเมื่อกี้เอ้ย ประตู ตายฮะโอ้โหไง สุดยอดว่ะ โอ้หมดตี้แล้ว โอ้แล้ว ของเพียบเลยครับ เฮ้ย ทำไมหมวกมัน drop นั้นเยอะจังอะ เฮ้ย นี่ไง ผิดปกติ จะบอกผิดปกติแล้วนะแล้วก็ชนะ โอเค นะครับโอเคเกมนี้ก็ได้ kill อีก3ตัวฮะถือว่าเป็นอะไรที่สนุกสนานดีแต่ก็ยังเป็นหนึ่งเกมที่ผมว่าสนุกนะคือเกมมันยิงกันแป๊บเดียวตายจริงๆคือคนเดียวสามารถเก็บไปทั้งตี้อ่ะ5คนคือแบบมาเหอะนะครับก็เรียกว่าเป็นหนึ่งเกมที่สนุกนะ แต่ก็มันก็คือคนเล่นมันก็ไม่เยอะแล้วเนาะ ก็เรียกว่ามาระลึกความหลังละกันสำหรับเกมนี้นะสำหรับเกม H1Z1 ซึ่งตอนนี้มันไม่ได้ชื่อเกมนั้นแล้วแต่ก็เรียกได้ว่ายังตราตรึงอยู่ในใจของเราทุกๆคนนะฮะสำหรับเกมนี้ผมเชื่อทุกคนน่าจะเคยได้จับกันบ้างแหละนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ให้ผมสำหรับวันนี้เอาไว้เคียงกันครับ สวัสดีครับ